มาค้นพบว่าปัญหาในช่องปากเราเยอะมากเลย เมื่อก่อนอ่ะหนูเป็นคนที่ไม่กล้ายิ้มเลยที่แบบยิ้มคือยิ้มอะยิ้มค่ะแต่ไม่เห็นฟัน แต่ก็เดี๋ยวนี้คือกล้าที่จะยิ้มเห็นฟันกล้าที่จะ พูดง่ายๆคือกล้าที่จะมีรอยยิ้มมากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะเอ่อชื่อภรณ์ธิชานะคะ ก็มาทำจัดฟันที่คลินิก Dental Image สาขาพญาไทค่ะ พอดีมีเพื่อนแนะนำมาค่ะว่าให้มาคลินิกนี้คลินิกนี้สะอาดแล้วก็เดินทางสะดวกง่ายค่ะ
อ๋อ
ก็ มาค้นพบว่าปัญหาในช่องปากเราเยอะมากเลย เกแบบเป็นหูกระต่ายแล้วก็ซ้อนแบบถี่ๆๆเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยต้องกลับตัวมาดูแลรักษาสุขภาพฟันค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกกลัวมากเลย แต่พอต้องคุณหมอเขาก็จะบอกเส้นทางว่าแนวทางว่าเฮ้ยต้องแก้อันนี้ก่อนเป็นขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามอะค่ะ ก็เลย เริ่มสบายใจอะไรมาค่ะ เออแล้วก็การจัดฟันก็จะทำให้เหมือน ดูแลทำความสะอาดง่ายขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูฟันซ้อนใช่ไหมคะ ก็เลยจะทำให้ มีเศษอาหารหรือเศษอะไรที่ไปตกอยู่ใน
อ๋อ
ฟันเยอะมากค่ะ ทำให้ฟันผุ
อ๋อ
เพราะว่าฟันมันเริ่มเข้า เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มจัด
อืม
ค่ะ ตั้งแต่เริ่มใส่เครื่องมือ ก็ผ่านไปสักเดือนสองเดือนฟันก็เริ่มเข้าแล้ว
อ๋อ
ค่ะ โครงหน้าก็เปลี่ยนนะคะ แล้วก็
อ๋อ
เมื่อก่อนเป็นคนไม่กล้ายิ้มค่ะ เพราะว่าจะเห็นฟันที่แบบ มันซ้อนแล้วมันจะแบบมันเหมือนมันไม่สะอาดแล้วก็เหลืองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
คุณหมอเป็นคนใจดีมากนะคะ คุณหมอไม่ค่อยว่าถ้าเราปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอแนะนำคุณหมอก็จะไม่ว่าไม่อะไร คุณหมอใจดี แล้วก็คุณหมอ เอ่อคุณหมอทำมือเบามากค่ะมือคุณหมอไม่เคยทำแรงค่ะ หมอจะคอยแนะนำค่ะว่าแบบฟันเริ่มเข้าที่แล้วนะ ตอนนั้นที่หนูรู้สึกว่าฟันมันเหมือนมีเหงือกเยอะเกินไปก็เขาบอกว่าให้ใช้ไหมขัดฟันให้อะไรดู ก็จะมีพี่คอยแนะนำอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันข้อดีอันดับแรกก็คือหลังจากที่เราไม่ค่อยดูแลรักษาช่องปากค่ะ มันจะทำให้เราอะมารักดูแลยิ่งขึ้น เพราะเราเจอปัญหาใช่ไหมคะ แต่พอแล้วพอเราดูเจอปัญหาแล้วเราก็มาแก้ไข ถึงคนไม่มีเวลาว่างแต่ที่นี่ก็สามารถที่แบบโทรเลื่อนว่าอุ๊ยคุณว่างวันไหนเขาก็มีคิวว่างให้เราตลอดอะค่ะ
อืม
เราสามารถจัดตารางเวลาของเราได้ แล้วก็การเดินทางมาก็ผ่านรถไฟฟ้ามันก็ง่ายขึ้นมากค่ะ